สวัสดีครับช่องทำมาหาแดกถ้าไม่ทำก็ไม่ได้แดกวันนี้ <laughs> เนี่ยพามาเที่ยวท่าเรือ จะไปออกทะเลวันนี้ เนี่ยเรือที่เขาจะไปท่องไปเที่ยว ตามเกาะตามแก่งต่างๆที่เกาะยาวบ้านเราที่มี ข้างบนก็มีโรงแรมอยู่บนภูเขาอยู่บนควน มีหมดเนี่ย ท่าเรือที่เราจะออกทำมาหากินอยู่ทุกวัน ถ้าใครจะมาท่องมาเที่ยวก็มีรถมีเรือรับส่งจะไปเที่ยวข้างนอกเต็มอยู่ลง เรือโรงแรมเขา จะพาพวกเราออกเดินทางไปท่องเที่ยวตามเกาะตามแก่ง ก็จอดเต็มกันอยู่เนี่ยรถพวกเราจะออกไปทำมาหากินก็จอดทิ้งกันไว้อย่างนี้แหละ <laughs> มีศูนย์หายเกาะยาวบ้านเรากุญแจไม่ต้องถอด ตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเรือ แพเขาจะพาไปท่องไปภูเก็ตเนี่ยจะไป8 โมงแพนี่ทุกรถทุกอะไรได้มากมาย รถ10 ล้อรถ6 ล้อรถปิกอัพเก๋งเขาทุกได้ 40 50 60 คันเรือใหญ่เขา เรือสปริงโบ๊ทจะพาไปท่องไปเที่ยวที่ตามเกาะตามแก่ง ที่เกาะยาวบ้านเรา <laughs> มาเพื่อค่ะเดี๋ยวว่าได้มากไหม ฮะ ดีเลยนะมากก็เล่าเลย <laughs>
มันเพื่อนทำเรื่อง
ให้บรรยากาศเลยบรรยากาศเช้าๆ บรรยากาศสวยๆงามๆ เรือแพเขาจะพาไปเที่ยวภูเก็ตเนี่ย เราจะมาเที่ยวเกาะยาวก็มาบ่ายๆพารถส่วนตัวส่วนอะไรมาได้ มาพักผ่อนจะ9 วัน 10 วัน 5 วันกับที่พักอะไรมีโรงแรมมาสถอก มาตรฐาน มีถูกๆก็มีแพงก็มีแต่มาเที่ยวเกาะยาวบ้านเราแล้วจะมาสบายใจ <laughs> ไม่ต้องพะวะพะวงเรื่องอะไรเลยไปสะดวกมาสบาย ว่ามีเรือรับส่งจะไปกลับไปไหนมีมากมายบ้านเราเกาะยาว นี่ก็เรือที่เราจะไปทำมาหากิน เรือ บ้านของเรา จะพาไปทำมาหาแดกเนี่ยเรือบนชิงช่างของเรา <laughs> เนี่ยท่าเรือ จะไปกับนู้นก็เรือใหญ่ลำหนึ่งเรือเซนเตอร์นั้นก็ไป8 โมง หลบบ่าย 2 โมงมาจากภูเก็ต เราจะมาท่องมาเที่ยวมากินปลาจิงจอกมากินปลาจิงช่างมาเที่ยวประเพณีบ้านๆของเกาะยาวมันเรา ก็ขอเชิญชวนเลยนะครับ <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรเกาะยาวบ้านเราโจรผู้ร้ายไม่มี รถเราก็จอดทิ้งไว้อย่างนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามมาด้วยช่องทำมาหาแดกนะครับถ้าไม่ทำก็มาได้แดก สวัสดีนะครับ